กล้วยหอมทอง พืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดปทุมธานี ผลผลิตแห่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรไทย แต่ทุกปีกล้วยจำนวนไม่น้อยต้องสูญเสียโอกาส เพียงเพราะมีรอยช้ำ เปลือกไม่งาม และไม่ผ่านมาตรฐานส่งออก
กล้วยที่มีรอยแบบนี้ปกติพ่อค้าเขาจะไม่รับซื้อใช่ครับฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเกษตรกรเขาก็พยายามหาไปเอาไปขาย แต่ว่าถ้าขายไม่ทันเนี่ยก็ต้องทิ้ง
จากปัญหาสู่นวัตกรรมกล้วยป๊อป ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการ และเอกลักษณ์ของกล้วยหอมทองไว้อย่างครบถ้วน ภายใต้แบรนด์ Krispy Preme ผลงานจากฝีมือคนไทยที่เปลี่ยนผลผลิตตกเกรดให้กลายเป็นสินค้าพรีเมียมมูลค่าสูง
เราเราใช้เวลาทำวิจัยอยู่เป็นปีกว่าที่จะได้กล้วยป๊อปออกมาครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าการทอดสุญญากาศครับ เอามาทอดให้มันมีความกรอบฟูแล้วก็ไม่อมน้ำมัน แล้วก็ข้อดีของการทอดสุญญากาศคือมันสามารถรักษาคุณค่าทางโภชนาการของกล้วยได้
นี่คือเรื่องราวการสร้างโอกาสให้เกษตรกร สร้างรายได้ให้ชุมชน ลดของเสียทางการเกษตร และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมค้นพบว่านวัตกรรมไทยเล็กๆนี้จะสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ต่อเศรษฐกิจ พื้นที่ และสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร ติดตามได้ใน NIA InnoScene ทาง YouTube NIA Channel